ในเมืองไทยมีแหล่งดำน้ำมากมายที่น่าอัศจรรย์และมีชื่อเสียงระดับโลก รอให้นักท่องเที่ยวมาเยือนและชื่นชมความงดงาม ทั้งเกาะกระดานจังหวัดตรัง หาดไร่เลจังหวัดกระบี่ หรือที่เกาะเต่าเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็น่าไปไม่แพ้กัน
โดยความสวยงามใต้ท้องทะเลมีทั้งปะการังสีสันสวยงามและสิ่งมีชีวิตหลากหลายสายพันธุ์
ถ้ายิ่งดำลงไปลึกเท่าไหร่ ก็อาจจะได้พบกับความมหัศจรรย์อีกมากมายที่ไม่เคยพบเห็นด้วยตาตัวเองมาก่อน นี่แหละความสนุกของการได้ลงไปท่องโลกใต้น้ำ
แต่การจะลงไปดำน้ำได้นั้นจะต้องมีความรู้และผ่านการฝึกฝนในการดำน้ำ รวมถึงต้องมีความพร้อมทางร่างกายและจิตใจด้วย เพราะการดำน้ำก็อาจมีความเสี่ยงเกิดขึ้นได้
การมีประกันภัยดำน้ำจึงทำให้เราอุ่นใจได้ โดยกรุงเทพประกันภัยเป็นบริษัทประกันวินาศภัยเจ้าแรกในประเทศไทย ที่มีแผนประกันภัยสำหรับนักดำน้ำในไทย
โดยเราให้ความคุ้มครองการดำน้ำในประเทศไทยทุกประเภท ทั้ง Snorkeling Skin Diving Free Diving และ Scuba Diving ที่บริษัทนำเที่ยวจัดโปรแกรมท่องเที่ยวดำน้ำ
โดยมอบความคุ้มครองให้สูงสุด หนึ่งล้านบาท ในกรณีเสียชีวิต สูญเสียอวัยวะ สายตา และทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงค่ะ
พร้อมค่ารักษาพยาบาลการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในระยะเวลาเอาประกันภัยสูงสุด สองแสน บาท ไม่เพียงแค่นั้น เรายังให้ความคุ้มครองครอบคลุมในส่วนค่ารักษาพยาบาลเมื่อเจ็บป่วยด้วยกลุ่มโรคจากการดำน้ำและกลุ่มโรคจากการเดินทาง
โดยกลุ่มโรคจากการดำน้ำหมายถึงการเจ็บป่วยจากความดันอากาศเปลี่ยนแปลง โรคเหตุลดความดันอากาศ ภาวะก๊าซอุดตันหลอดเลือดแดง หรือกลุ่มอาการปอดพองเกิน
และกลุ่มโรคจากการเดินทางได้แก่ โรคทางเดินอาหาร ไข้หวัดใหญ่ ไข้เลือดออก ฮีทสโตรก ตาแดง หรือโรคพิษสุนัขบ้า
พร้อมทั้งให้เงินชดเชยรายวันเมื่อรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในสูงสุดไม่เกิน สามสิบ วัน นอกจากให้ความคุ้มครองเกี่ยวกับชีวิตแล้ว ยังมีความคุ้มครองความเสียหายของทรัพย์สิน นั่นก็คืออุปกรณ์ดำน้ำ ทั้งที่เป็นของส่วนตัวและอุปกรณ์ที่เช่ามา
และหากถูกบริษัทนำเที่ยวยกเลิกทริปดำน้ำ ก็จะได้รับเงินชดเชยด้วย
ความคุ้มครองดังกล่าวจะช่วยสร้างความอุ่นใจให้นักดำน้ำได้เต็มที่กับกิจกรรม โดยกรุงเทพประกันภัยได้ออกแบบแผนความคุ้มครองที่เหมาะสมกับนักดำน้ำแต่ละกลุ่มถึง สาม แผน
แผนหนึ่ง สำหรับผู้ที่เริ่มดำน้ำ หรือผู้ที่อยู่ระหว่างเรียนหลักสูตรดำน้ำ จากสถาบันสอนดำน้ำ และผู้ที่ยังไม่มีบัตรดำน้ำ ก็สามารถทำแผนประกันภัยนี้ได้
แผน สอง สำหรับนักท่องเที่ยวที่ดำน้ำเป็นประจำ เน้นดำน้ำแบบ one day trip ไปเช้าเย็นกลับ โดยผู้ที่ทำแผนประกันภัยนี้จะต้องมีบัตรดำน้ำที่ได้รับมาตรฐานจากองค์กรดำน้ำ
และแผน สาม สำหรับนักท่องเที่ยวที่ดำน้ำเป็นประจำ เน้นดำน้ำ สามถึงเจ็ด วัน หรือมีการค้างคืนบนเรือ ซึ่งผู้ที่ทำแผนประกันภัยนี้จะต้องมีบัตรดำน้ำแล้วเช่นกัน
โดยทั้ง สาม แผนสามารถซื้อตามจำนวนวันเดินทาง หรือซื้อแบบรายปีที่ให้ความคุ้มครองสูงสุด สามสิบ วันต่อการเดินทางในแต่ละครั้ง
เหมาะสำหรับชาวไทยและชาวต่างชาติที่มาดำน้ำในประเทศไทย
ในการทำประกันภัย นักดำน้ำหรือผู้เอาประกันภัย จะต้องมีอายุ สิบถึงเจ็ดสิบ ปี และทำประกันภัยได้ หนึ่ง ฉบับต่อการเดินทางในแต่ละครั้ง
โดยจะต้องร่วมทริปดำน้ำกับบริษัทนำเที่ยวที่มีใบอนุญาตประกอบการดำน้ำตามกฎพระราชบัญญัติ
เงื่อนไขเพิ่มเติมสำหรับนักดำน้ำที่เลือกความคุ้มครองแผน สอง และแผน สาม ต้องมีบัตรดำน้ำที่ได้รับการรับรองมาตรฐานจากองค์กรดำน้ำ ซึ่งต้องปฏิบัติตามระดับของบัตรดำน้ำที่ได้รับ ไม่ดำน้ำเกินความลึกและเวลาใต้น้ำที่กำหนด โดยขณะดำน้ำทุกครั้งทุกประเภทจะต้องใส่ไดฟ์คอมพิวเตอร์ด้วย
แค่มีประกันภัยนักดำน้ำสำหรับท่องเที่ยวภายในประเทศไทยติดตัวไว้ทุกครั้ง ก็สามารถสนุกไปกับโลกใต้น้ำของเมืองไทยได้อย่างเต็มที่
ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กรุงเทพประกันภัย Bangkok Insurance ดอท คอม ไลน์ at Bangkok Insurance หรือโทร ศูนย์ สอง สอง แปด ห้า แปด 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 แปด